สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ ค่ะ วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางของวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ พี่น้องค่ะอ่าก่อนจะไปชมเดี๋ยวเรามาสรุปของวันที่ สิบหก กันก่อนนะคะ อ่าผลนะคะอ่านอยพิเศษบน ศูนย์เจ็ด นะคะ ศูนย์เจ็ด แล้วก็ล่าง เก้าศูนย์ อ่าน้องหวึงก็ไม่เข้านะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็หลุดนะคะ ส่วนน้อยปกติน้อยปกติออก แปดเก้า เนาะ แปดเก้า น้องหวึงเข้านะคะ ตรงๆนะคะ พี่น้องค่ะ ค่ะ แต่เวลาซื้ออย่าลืมนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องค่ะ อ่า ส่วนปกติล่างก็ สี่สอง ก็ไม่เข้านะคะ หลุดนะคะ กำลังวันมีนะคะ อ่า สี่ แล้วก็ของ พิเศษก็จะมีศูนย์นะคะ พี่น้องค่ะ อ่า ตัวปกติก็วิ่งเด่นแปดเข้านะคะ พี่น้องค่ะ อ่า วี ไอ พี วี พี ออก สองเจ็ด กับ หนึ่งสอง นะคะ อันนี้ก็ไม่เข้าค่ะ พี่น้องหลุดนะคะ อ่า ก็จะเข้าเฉพาะ อ่า นอยปกติ นอยปกติบนนะคะ แปดเก้า ตรงๆนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ สิบเจ็ด ค่ะ ค่ะ เป็นฮานอยสูตรสอง ฮานอยสูตรสองของวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พี่น้องค่ะ อ่า ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่า ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ พี่น้องค่ะ อ่า มาดูฮานอยสูตรสองของน้องหวึงนะคะ ฮานอยสูตรสองวันนี้ก็จะมีเด่น เด่นหนึ่งกับสี่นะคะ พี่น้องค่ะ อ่า สายวิ่งสายรูดนะคะ พี่น้องค่ะ อ่า รูดฟันที่หนึ่งนะคะ อ่า หนึ่งก็จะมี หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งห้านะคะ พี่น้องค่ะ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า อ่า ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องปกติของหวยเนาะ อ่า อันนี้ก็จะมี สี่ศูนย์ นะคะ สี่สาม สี่สี่ สี่หก สี่เก้า นะคะ พี่น้องค่ะ อ่า ฮานอยสูตรสองนะคะ ฮานอยสูตรสอง ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องค่ะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องไปกลับด้วยนะคะ อันนี้มาดูตารางกำลังวันกันนะคะ ตารางกำลังวันน้องหวึงก็จะมีสี่ มีหนึ่งนะคะ อ่า มีสาม แล้วก็มีเจ็ดนะคะ พี่น้องค่ะ อ่า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ